ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพลอิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผม จะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการห่อมะม่วงนะครับ มะม่วงด้านหลังผมนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับผม ผิวสวยๆเลยครับ เดี๋ยวพนมอิมจะพาเพื่อนๆไปชมวิธีการห่อนะครับ โอเคครับ ไปกันครับผม ครับเพื่อนๆถ้าลูกไหนอยู่สูงนะครับ เราก็ต้องใช้บันไดแบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับ แต่ก็ระวังนิดนึงนะครับ ก็คือต้องขึ้นนะครับ ให้มั่นคงนะครับ ผมเหยียบให้มั่นคงนะครับ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาด ตกบันไดได้นะครับ ผมเพื่อนๆ
กำลังเริ่มห่อมะม่วง
นี่ครับเพื่อนๆมาดูลูกมะม่วงไซส์ที่เราห่อนะครับนี่คือขนาด10 เซนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ จะสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับผม มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับ ครับเพื่อนๆวิธีการห่อก็นะครับใส่ถุงนะครับสอดเข้าไปนะครับแล้วก็พับขวาพับซ้ายนะครับแล้วก็พับลวดครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังทยอยห่อกันเลยนะครับ ทยอยห่อกันนะครับ ห่อกันไปเรื่อยๆครับมะม่วงเราก็ มีเรื่อยๆนะครับ มีให้ห่อเรื่อยๆครับ ครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับบรรยากาศการห่อมะม่วงนะครับผม มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับสวยๆนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับจะเป็นการ ทำกิจกรรมอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พ่อมิมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ